กินข้าวเช้าแล้วแล้วเฮาก็สิมาให้รางวัลคนเก่งรางวัลคนเก่งหยังว่าติรางวัลคนเก่งในการเลี้ยงหลานนี่ล่ะเลี้ยงหลานสองคนสุดยอดอีหลีแม่ย่าฉันน่ะเทิงอดหลับอดนอนมาเบิ่งคนน้อยเทิงแบบว่าครัวคนใหญ่เวลาไปโรงหลอกโรงเรียนหาแนวอยากแนวกินให้กินจังซี่นะมื้อนี้ก็สิให้เบาๆค่ะ10ใบเทาหลายคนก็สิว่าอีกเด้บัดนี้แล้วเจ้าให้คุณยายทองเรียนนำบ่ย้อนไปเบิ่งคลิปเก่าเด้อค่ะฉันให้แล้ว <laughs> ก่อนหน้านี้ล่ะนี่ล่ะหลายคนก็อาจสิว่าฉันน่ะบ่มักเข้าวัดทำบุญแม่นบ่นี่ค่ะการทำบุญของฉันการทำบุญของฉันคือการทำบุญกับพ่อกับแม่กับบุปการีเพราะว่าก็คือจังว่านั่นล่ะการทำบุญของแต่ละคนมันบ่คือกันค่ะแต่ว่าฉันสะดวกแบบนี้นี่แหละคือบุญใหญ่บุญอันยิ่งใหญ่สูงสุดแล้วแล้วอีกอย่างมันก็เห็นผลทันตาค่ะเห็นผลทันตาแบบใดติอันนี้ฉันยึดจากฉันเองเด้ฉันประสบพบผ่านมาเองก็คือได้ขึ้นมาร้อยเท่าพันเท่าค่ะเพราะว่าหยังติยามเฮาให้เพิ่นเนาะบ่ว่าสิเป็นแม่ย่าฉันหรือแม่ฉันคำนี้เพิ่นสิย้อนกลับมาตลอดเลยว่าสาธุให้มันได้กลับขึ้นมาร้อยเท่าพันเท่าเด้อแล้วคำบอกของเขาเจ้าน่ะศักดิ์สิทธิ์อีหลีแล้วเบิ่งหญิงเสื้อสุดนี่เนาะก็เป็นสุดที่พี่ๆลูกเพจเขาเจ้าเอาให้เด้ดินแดนก็เลยเอามาใส่เนาะหญิงเอ้ยเกือบเป็นใส่บ่ได้แล้วเบิ่งตัดภาพมาที่ยามเที่ยงบัดนี้ฉันก็เลยบอกพ่อเพิ่นว่าเธอฉันเอาลูกนอนไปนี่เบิ่งลูกเด้อฉันสิไปกินข้าวฉันก็เลยออกมากินข้าวเนาะก็ได้มาทอดปลาวงแล้วก็ขัวลาบงัวที่เหลือมื้อเช้านั่นล่ะแม่ย่าใส่ตู้เย็นไว้นั่นนะแล้วก็เหลือขัวหนูนำนิดหน่อยเด้ก็สิออกมานั่งกินผู้เดียวเพราะว่าหยังตีไอ้ก้อนแก้วก้อนคำปลุกลูกมากินก็บ่ลุกค่ะคาตานอนฉันก็เลยบอกว่าอย่านอนเพิ่นเด้อนั่นน่ะเบิ่งเอาลูกเด้อนั่นน่ะฉันเลยว่าจั่งซี้คำว่าให้เบิ่งเอาลูกเด้อพะนะหญิงพอแต่ฉันกินข้าวแล้วย่างกลับมาเบิ่งแล้วเบิ่งค่ะสองพ่อลูกสภาพพ่อยังบ่ทันได้ตื่นแล้วสภาพลูกล่ะเอาคือเป็นจังซี่สู <laughs> จังได๋จังนอนท่านี่สักพักนอนได้ประมาณชั่วโมงนึงพุ่นล่ะนอนจนเต็มจนอิ่มพุ่นเด้แม่ก็เลยพามาขี่รถนี่ล่ะเล่นหลายคนเนาะเวลาเห็นน้องดินแดนขี่รถวงแบบนี้ก็สิแอบเป็นห่วงแม่นบ่ค่ะว่าด้วยความหวังดีเด้ออย่าให้น้องขี่รถวงแบบนี้มันสิเฮ็ดให้น้องพัฒนาการช้าหรือว่าย่างช้าเอาจริงๆเด้อค่ะสำหรับดูดิวย่างเร็วย่างช้ามันก็บ่มีผลดอกเพราะว่าหยังติเฮาก็ทนอุ้มมันมาได้ตั้ง8-9 เดือนแหมเกือบเป็นปีนึงพุ่นนะ <laughs> ที่มันย่างบ่ได้นะมันบ่กล้าย่างช้าฮอด2 ปีดอกนาฉะนั้นปล่อยให้ไปตามพัฒนาการของเขานั่นล่ะบ่ต้องรีบบ่ต้องเร่งค่ะพอตะลูกตื่นพ่อก็ตื่นนำตัวบัดนี้หิวข้าวตัวบัดนี้ก็มากลัวพาเขานำพ่อก็คือจังว่านั่นล่ะหญิงตั้งแต่ฉันบอกเนาะว่าดินแดนน่ะแคะรถหิรถซ้ำใดแบบว่าบ่อยากขี่รถพ่อเพิ่นก็เลยว่าไปพ่อสิพาลองขี่อีกมื้อนี้ฉันก็เลยว่าแม่นบ่ล่ะเธอมามาลองขี่คันมันไห้ก็เลี้ยวกลับเมียเฮียนจนตัวว่าซั่นว่า <laughs> เนี่ยหน่วยกาตายพ่อเพิ่นน่ะมื้อนี้ก็สิพาตัวตุ้นไปไสว่าติก็สิมานาค่ะนาก็บ่ไกลดอกก็ประมาณ 3-4 กิโลแต่ว่าบ่ไห้ได้หญิงแบบว่าตื่นตาตื่นใจบ่คักที่แรกขึ้นนั่งก็นิ่งๆอยู่เด้แต่ว่าพอได้ขึ้นนั่งแล้วรถออกแล้วก็เริ่มซ้าวนั่นซ้าวนี่จับนั่นจับนี่จังซี่นะกระโดดโลดเต้นโอเคผ่านแต่ว่าก็บ่รู้ดอกว่าเดินทางไกลๆน่ะสิเป็นจังใดเพราะว่ายามสินอนน่ะเพิ่นสิมักงอแงไง <laughs> พ่อปู่กับแม่ย่าฉันก็ล่วงหน้ามานาก่อนแล้วเด้มานาก็เอารถมอเตอร์ไซค์มาคนละคันได้หญิงพ่อปู่ก็เอาซาเล้งแม่ย่าก็เอามอเตอร์ไซค์แม่นบ่นั่นล่ะก็เป็นเหตุว่าไอ้ก้อนแก้วก้อนคำนางก็อยากมานาแล้วนางก็เลยตาเอาเมียกับลูกนั่นล่ะมานำน่ะส่วนน้องมิวยังบ่ทันได้กลับจากโรงเรียนดอกตอนนี้น่ะอันนี้ก็สิเป็นไฮ่นาเด้พ่อปู่ฉันก็สิทำการปลูกอ้อยปลูกอ้อยแล้วก็ปลูกหยังติปลูกบอกอื้อแล้วก็ปลูกบอกโม่บอกแล้วพื้นที่ทุกอนูของนานะบ่ปล่อยเว้นว่างค่ะปลูกตลอดเฮ็ดทุกอย่างไว้แห่งตั้งแต่จอน้ำบาดาลแล้วๆบัดนี้โอ้ยทุกอย่างสะดวกครบครันค่ะบรรยากาศอยู่นามื้อนี้ก็บ่ค่อยฮ้อนปานใดเด้มันก็แบบว่าพอครึมๆแล้วก็มีลมเย็นๆจังซี่นะดินแดนก็เลยอยู่แบบว่าบ่งอแงเลยเด้บอกแตงโมที่พ่อปู่ฉันปลูกในตอนนี้แม่นบ่ก็เริ่มได้กินหน่วยแล้วค่ะแม่ย่าฉันก็เลยใส่ซาเล้งหาขายเด้ขายจักบาทฮู้บ่20 บาทค่ะ เอาบอกแล้วเฮาบ่ได้ขายเอากำไร เฮาขายเอาสังคม แม่ย่าฉันบอกว่าจั่งใดฮู้บ่ โอ้ย คันขายแพงๆ มันก็บ่มีคนซื้อ บอกเลยว่าขายหน่วยละ 20 บาทนี่ โอ้ย เขาเจ้าญาติกันบักคัก แล้วอีกอย่างบักแตงโมพ่อปู่ฉันนะ อุ้ย หญิงหวานบักคักเลย ผู้ใดสนใจบักโมหน่วยใหญ่ๆ แดงๆ หวานๆ ก็พิกัดได้เลยค่ะ บ้านโนนเจริญ ตำบลโนนสมบูรณ์ อำเภอเขาสวนกวาง จังหวัดขอนแก่น ถามว่ามีบริการส่งขนส่งบ่ บ่ค่ะ แม่นออกค่าส่งให้ก็บ่ส่งค่ะ <laughs> มันหนัก มันหน่วยใหญ่ แล้วอีกอย่างคนส่งก็ค้านพร้อมค่ะ ก็สิมาตอบคำถามที่ 100 ล้านแปดที่ลูกเพจถามมาอีก บางคนเขาเจ้าก็บ่ได้เบิ่งคลิปทุกคลิปเนาะ เขาเจ้าก็ถามว่าอ้ายก้อนแก้วก้อนคำออกนำบ่ ออกนำค่ะ ออกนำกันทั้งสองคนเลย แล้วก็ถามอีกว่าหมู่เจ้าออกมาแล้ว หมู่เจ้าสิมาสร้างหยัง หมู่เจ้าสิมาเฮ็ดอีหยัง ก็แบบว่าอาชีพอีหยังจั่งซี้นะ ก็นี่แหละหญิง อาชีพของพวกฉันก็คือมาถ่ายทำวิดีโอ มาเว้าแวบๆ ให้พวกเธอเบิ่งนี่ล่ะ แล้วก็บ่ได้เฮ็ดแค่เพจ เฮ็ดแค่คลิปค่ะ ออกมาขายของออนไลน์ ออกมาเป็นนายหน้าติ๊กต็อก ออกมาเฮ็ดหลายๆ อย่างที่มันได้แบบว่าได้เงินน่ะ นี่ล่ะ งานพวกฉันก็อยู่ไสบัดติ อยู่นำโทรศัพท์นี่ล่ะค่ะ ปลูกบักแตงโม ปลูกบักอือแล้วบ่แล้วเด้ ก็ยังสิปลูกบักทอกบักถั่วพร้อมค่ะ ปลูกบักถั่วแล้วก็ผักสวนครัวนิดหน่อย ผักสวนครัวก็สิมีอิหยังฮู้บ่ เทิงผักชีลาว เทิงผักชีจีนที่เป็นดอกแล้วค่ะ มันแก่แล้ว ปลูกไปแต่โดนแล้วเนาะสู <laughs> แล้วก็มีผักกาดกวางตุ้ง แล้วก็มีผักบุ้ง แม่ย่าฉันว่าจั่งใดฮู้บ่ สิทำการตัดการเก็บให้มันไปกินอยู่ระยองเบิด ว่าซั่นว่า วาย แต่ว่าที่ได้หลายแล้วก็เป็นแนวที่ฉันมักก็คือดอกบักอือ ดอกบักอือกับหน่วยบักอือน้อยแม่หญิง หน่วยน้อยๆ หน่วยส่ำกำปั้นน้องดินแดนนี่ล่ะ คือมันเป็นหน่วยที่ว่ามันบ่จับแหม มันเป็นหน่วยน้อยๆ แล้วมันก็สิแบบว่าหล่นออกจั่งซี้นะ นั่นล่ะแม่ย่าฉันก็เลยเก็บให้ ฉันก็สิเอาไปฝากน้องอัดนำ เพราะว่าน้องอัดมักแท้เด้นี่แนวจั่งซี้ ป๊าด บักโมแม่หญิง จั่งใดจั่งสิกินทัน เอาสองไฮ่นาพู้นเด้นี่ ถ่ายรอบแรกมันก็ไฮ่นาหนึ่งแม่นบ่ อีกรอบนี้มาอีกไฮ่นานี่ค่ะ โอ้ หลายคักหลายแน่ อันนี้ก็สิเป็นการออกมานาครั้งแรกของเด็กชายโตตุน เด็กชายพลวัต โอ้ย อยากสิบอกว่าตื่นตาตื่นใจบักคักหญิง ซาวเอาซุอย่าง ซาวเอาบักถั่ว ซาวเอาต้นหอม แบบว่าซาวเอาใบผักบุ้งซี้นะ ซาวแล้วก็ยัดใส่ปากนี่บัดนี้ตอนนี้ <laughs> อยากสิบอกว่าเป็นการเปิดโลก เป็นการเสริมสร้างกล้ามเนื้อมัดเหล็กให้เด็กชายพลวัตอย่างดีเลยล่ะ ผักย่างต่างหญ้าต่างๆ บ่ต้องห่วงค่ะ ปลอดภัยหายห่วง เพราะว่าบ่มีสารอันตรายใดๆ ทั้งสิ้น เพราะปู่ฉันบ่ได้ฉีดยา หญิงอย่าว่าแต่โตตุนเด้อ มานาเทื่อแรกนะ ตั้งแต่ฉันคลอดลูกฉันก็ยังบ่ทันได้ออกมานาจักเทื่อ ภาพบรรยากาศอยู่นาส่วนมากก็สิมีแต่พ่อปู่แหมเป็นคนถ่ายไปให้เบิ่งจั่งซี้นะ อันนี้ก็สิเป็นภาพบรรยากาศอยู่เทิงเถียงนา อยากสิบอกว่าขึ้นมาเทิงๆ น่ะบรรยากาศดีบักคักเลย ลูกเพจของฉันทั้งหลายที่ชมอยู่ทางไกลแม่นบ่ ทางประเทศอื่น ได้เห็นแบบนี้แล้วชื่นใจบ่ คิดฮอดบ้านบ่หญิง คิดฮอดก็อดเอา บ้านเฮามันแล้ง <laughs> หยอกๆ ค่ะ แม่นสิแห้งสิแล้งส่ำใด แต่ว่าน้ำใจแบบว่าคนบ้านเฮาน่ะบ่เคยแห้งเคยแล้งตามเด้ แล้วเบิ่งบักเขือเคียในเปียงพุ้นน่ะ ปลูกจนว่าเคียมันแห้งเบิดแล้ว ฉันเห็นฉันก็เสียดายเนาะ ฉันเลยมาเก็บเอาหน่วยมันกลับระยองนำ มีบักเขือเคียแล้ว เอาไปเฮ็ดหยังกินล่ะบัดนี้ ก็ใส่ตำบักหุ่งนั่นตั๊ว แล้วก็มาปิดตำบักหุ่งค่ะ ขอจบการรีวิวการออกมานาแบบจุดปุดไปแล้ว <laughs>